13 ล้าน หลังใหญ่มาก modern luxury สุดอลังการ 737 ตารางเมตร ตู้หูใหญ่มาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก จอดรถได้ 3 คัน และที่สำคัญค่ะ มีห้องปาร์ตี้ด้วย ด้วยสไตล์บ้านหลังนี้นะคะ เป็นสไตล์ของ modern luxury เนาะ จะเป็นการแต่งโทนสีขาวสีดำนะคะทำให้รู้สึกว่าเข้ากับตัวบ้านมากๆ และที่สำคัญต้องเรียกว่าเป็นไฮไลท์พิเศษเลย ก็คือการใช้กระจกบานใหญ่ กระจกหลังนี้นะคะ เราสั่งตัดทำพิเศษเลย แล้วมันจะเข้ากับตัวบ้านที่เป็นสไตล์ modern มากๆ ที่สำคัญเนี่ยเวลาที่ตอนกลางคืนเราปิดไฟเนาะมันจะชูให้ตัวบ้านเนี่ยเด่นขึ้นมากๆเลย ต้องบอกก่อนนะว่า 338 รับสร้างบ้านของเรานะคะ ออกแบบในส่วนนี้ให้ทั้งหมดเนาะแต่ว่าเราสร้างเฉพาะตัวอาคารนะคะ ในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็การแต่งสวนเนี่ยเราไม่ได้ทำให้เนาะรวมถึงการ built-in ภายใน แล้วก็การตกแต่งต่างๆ อันนี้เราก็ไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวบ้านกันดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ เข้ามาในบ้านนะคะ เราก็จะเจอกับบริเวณห้องโถงก่อนเลย ซึ่งตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เป็น double space แล้วก็ตกประดับกับการตกแต่งด้วยหินอ่อนซ่อนไฟแบบนี้คือจะทำให้ห้องนี้ดูมีความโอ่อ่ามากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเนาะมองขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราก็จะเจอกับฝ้าหลุมซ่อนไฟขนาดใหญ่ ตัวนี้คือพอมองแบบนี้คือมันรู้สึกว่ามันเข้ากันสมกับเป็นความ modern luxury มากๆเลยค่ะ โอเค ถัดเข้าไปอีกนิดนึงเนาะเราก็จะเจอกับโซนที่เป็นห้องรับแขกนะคะ เวลาที่มีแขกไปใครมาอะไรอย่างนี้เนาะก็บริเวณนี้จะเป็นมุมรับแขก ซึ่งสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้แบบพาโนรามาเลย ที่สำคัญคือประตูเนี่ยสามารถเลื่อนออกไปได้ เปิดแล้วก็ออกไปด้านนอกที่เป็นบริเวณของสระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ให้ดูอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะหลายๆหลังเนาะเขาจะเป็นผนังกั้นหมดเลย แต่ตรงนี้เราใช้เป็นแผงกั้น ซึ่งกั้นระหว่างโซนรับแขกค่ะ กับโซนรับประทานอาหาร ตัวโซนรับประทานอาหารพอมาถึงตรงนี้จะสังเกตได้ว่าการตกแต่งการ built-in ของบ้านหลังนี้ค่ะ จะเป็นการใช้ บัวปูนสีขาวนะคะ แล้วก็ใช้ลายหินอ่อนแล้วก็มีการซ่อนไฟ ตรงนี้คือจะทำให้บ้านดูมีความ luxury มากๆ สังเกตค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารเนาะ เวลาที่พอมองดูก็น่าจะนั่งได้ประมาณ 10 คน ซึ่งตัวห้องรับประทานอาหารของบ้านหลังนี้ก็จะเชื่อมกับบริเวณที่เป็นห้องครัวนี่เลยค่ะ ตัวห้องครัวเองนะก็จะมีตรงเคาน์เตอร์แบบนี้หลังจากที่พ่อครัวหรือเชฟทำอาหารเสร็จแล้วเนาะวางไว้ตรงนี้ ก็สามารถยกจากตรงนี้ค่ะ เข้ามาเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันดีกว่า ในส่วนห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ เราจะทำเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เป็นรูปตัวยูเนาะ มีการแต่งลิ้นชักเนี่ยจะเป็นโทนสีออกเทาๆฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็ top ด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน สีขาวกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว ตัว กันเปื้อนผนังก็จะเป็น top ลายหินอ่อนสีขาวเช่นเดียวกันค่ะ หลังนี้นะคะสังเกตได้เลยว่าตัวของลิ้นชักกับบานพับบานลิ้นชักเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเนาะ ตัวนี้คือสำหรับบ้านที่มีอุปกรณ์เยอะก็คือสามารถเก็บไว้ในลิ้นชักได้เลย มันจะทำให้ห้องครัวเนี่ยดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็อย่างที่ว่าตรงจุดนี้นะ หลังจากทำอาหารเสร็จก็สามารถวางแล้วก็เลื่อนเปิดประตูไปแล้วก็เสิร์ฟตรงนี้ได้เลย แล้วเขาก็จะเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะอาหารต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับหลาย ๆ บ้านที่มีของเยอะอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำ built-in ไว้แบบนี้ได้ ก็คือเป็น ตู้เก็บของค่ะ ก็คือแบบทำให้มันดูเข้ากันกับตัวบ้านเนาะ แล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็สามารถเก็บของของเราได้ด้วยค่ะ ถัดออกมาจากนิดนึงนะ ก็จะเจอกับห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกนะคะ ตรงจุดนี้ก็คือแขกเนี่ยสามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้เลย ในตัวบ้านหลังนี้เองนะคะ ก็จะมีในส่วนของห้องโถงซักล้างโถงซักล้างของเรานะ ก็จะทำเป็นจุด service สำหรับวางเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีการติดช่องแสงขนาดใหญ่เป็นแบบนี้เลยนะ เป็นบานผลักทั้ง2อันนะคะ แล้วก็ลูกค้าติดตั้งมูลี่ไว้ตรงนี้ก็คือเป็นช่องที่สามารถรับแสงได้ค่อนข้างดี แล้วก็ประตูตรงนี้คือเขาสามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยทำให้ห้องไม่มีกลิ่นอับค่ะ ทีนี้นะคะเราจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่ไฮไลท์พิเศษมากๆของบ้านหลังนี้เลย อยากจะนำเสนอมากๆ เอานะ 1 2 3นี่ ห้องนี้นะคะก็คือห้องสำหรับปาร์ตี้นั่นเองของบ้านหลังนี้ ต้องบอกเลยว่าแสงสีเสียงทุกอย่างจัดเต็มหมดบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์ จะมี shelf สำหรับวางเครื่องดื่มไว้แบบนี้เลยนะ ก็คือตรงนี้คือเขาเป็นการ built-in สามารถ ลิ้นชักตรงนี้คือมีเยอะมาก ก็คือวางอุปกรณ์ได้ครบครัน ที่สำคัญหลังจากที่แบบวางเครื่องดื่มเสร็จเนี่ยก็สามารถมารับประทานอาหารหรือว่าแบบจิบอะไรเย็นๆอยู่บริเวณนี้ได้ ซึ่งน้องเป็นโต๊ะลายจระเข้นั่นเองสวยมาก แล้วก็ราคาไม่น่าจะเบาๆ น่าจะหนักเอาเรื่องเลย บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนของโซฟาจริงๆเนี่ยสามารถวางเขาเรียกว่าทีวีได้ แล้วก็จะเป็นห้องดูหนังตอนกลางคืนแบบนี้ก็ได้ ถ้าอยากไม่อยากปาร์ตี้อย่างเงี้ยก็จะเป็นโซนของห้องดูหนังก็ได้เหมือนกันเนาะ และที่สำคัญเลยคือมีนี่ค่ะ ก็คือเป็นไฟแบบ2 layer ข้อดีของตรงนี้ก็คือเขาสามารถเชื่อมกับระบบ smart home ลืมพูดไปว่าบ้านหลังนี้จะเป็น บ้านแบบ smart home นะ ระบบ smart home ของเขาคือจัดเต็มมาก แต่ในเรื่องของ detail รายละเอียดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำให้ฟังอีกทีนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัวเป็นไฟ layer ตรงนี้เขาก็จะมีการเปลี่ยนเสียงอัตโนมัติ เปลี่ยนแสงไฟอัตโนมัติ ตามจังหวะเสียงเพลงนั่นเอง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ตรงนี้นะเขาก็จะใส่เป็นที่ซับเสียงก็คือสามารถปาร์ตี้ได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนบ้าน เขาเรียกว่าหนวกหูเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเราใส่ที่ซับเสียงให้เรียบร้อย ทีนี้ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งละกันของห้องเนี้ยก็คือบริเวณนี้เลย นี่ เปิดด้วย ก็คือเป็นกระจกบานใหญ่ แต่น้องไม่ใช่กระจกอย่างเดียวนะ คือน้องเป็นต้องเรียกว่าประตูบานเลื่อน4ระดับ คือสามารถเปิดชมวิวได้ แล้วก็ ปกติแล้วถ้าทั่วไปอ่ะเขาจะเป็นใส่เป็นกระจกบาน fix ซึ่งไม่สามารถเปิดได้ แล้วก็จะติดเป็นประตูบานเลื่อนที่เป็นบานสไลด์แทน แต่หลังนี้นะคะเราตัดพิเศษเลย ก็คือให้เป็น ประตูบานเลื่อน4ระดับแบบนี้ นี่ อันนี้เป็นระดับที่1นะ ทีนี้นี่คือระดับที่2ประตูบานที่2ไปแล้ว แล้วก็ระดับที่3กับระดับที่4จะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าสามารถซีวิวได้กว้างมาก ตรงนี้เจ้าของบ้านเขาจะจัดเป็นสวนหลังบ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการลงต้นไม้ไปแล้วบางส่วนเนาะ ก็คือหากจะทำกิจกรรมหรือปาร์ตี้กับเพื่อนๆน่ะ ตรงนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนเนาะสามารถเข้ามาใช้ทำกิจกรรมได้ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านแล้วก็ญาติๆของคนที่บ้านเองด้วยกันทั้งสิ้นเนาะเพราะว่าเขาจะมีบันไดขึ้นมาตรงข้างๆบ้านแบบนี้นะคะ บริเวณนี้ก็คือมันอยู่ข้างล่างตรงห้องปาร์ตี้เลยอาจจะเอาแบบหยิบของกินเล็กๆน้อยๆจากห้องปาร์ตี้แล้วก็ขึ้นมาชมวิวตอนกลางคืนอยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ค่ะห้องนี้นะคะก็คือห้องรับรองสำหรับ ว่ายน้ำนั่นเองก็คือหลังจากที่เราขึ้นจากสระว่ายน้ำมาแล้วนะคะ เราก็เดินผ่านห้องนี้เนาะแล้วก็เข้ามาที่ห้องน้ำสามารถทำธุระอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะคะ หรือว่าจะพักผ่อนบริเวณห้องนี้แล้วลงไปเล่นน้ำต่อได้ค่ะ หลังนี้เองนะคะ ก็มีห้องเก็บของใต้บันไดเหมือนกันเนาะคือใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเลยนี่นะคะ คือหลังนี้ขนาดห้องเก็บของยัง built-in เลยนะ แต่งลายให้สวยงาม แบบนี้เลยนะคะ สามารถผลักบานเข้าไปได้เลยนะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องอเนกประสงค์กันดีกว่า ห้องนี้เองนะคะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ต้องเรียกได้ว่าใช้สอยบ้านได้อย่างคุ้มค่า เพราะห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ แล้วครอบครัวเนี่ยก็จะใช้เวลาส่วนมากที่อยู่พื้นที่ห้องตรงนี้ ก็คือจะมีทีวีอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถมีโซฟา มีมุมนั่งเล่น แล้วก็เล่นกับลูกๆได้เนาะ ครอบครัวไหนที่มีลูกเนี่ยก็จะเล่นกับลูกๆ หรือว่านั่งพูดคุยกันภายในครอบครัว ก็จะสามารถนั่งที่ห้องนี้ได้ค่ะ หลังนี้ก็คือมีการ built-in สวยงามเนาะ อีกนิดนึงก็คือเรื่องของ แอร์ของบ้านหลังนี้นะคะ เขาใช้เป็นระบบแอร์เขาเรียกว่าฝังไว้ในฝ้า ก็คือแบบ4ทิศทางเลย ตัวนี้เขาจะเชื่อมต่อกับระบบ smart home เรียบร้อยค่ะ ในส่วนนี้เองก็จะเห็นว่าจะเป็นตู้โชว์เนาะ สามารถแบบใส่ของสะสมของที่ระลึก หรือว่าอยากจะเป็นงานโชว์อะไรต่างๆเนี่ย ก็คือสามารถไว้ในมุมนี้ของห้องนี้ได้ค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้น2กัน แต่ก่อนจะขึ้นไปดูชั้น2 เราจะเจอกับนี่เลย ห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้น1เนาะ จริงๆบางหลังเนี่ยสามารถทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าห้องเป็นห้องรับแขกก็ได้นะคะ เป็นห้องนอนสำหรับแขกหรือผู้มาเยือนแบบนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่า ตัวบันไดของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยกระเบื้องสีขาวเนาะ แล้วก็เป็นราวจับกระจกเราใช้เป็นกระจก temper นะคะ เป็นกระจกนิรภัยเนาะ แล้วก็แต่งด้วยราวจับสแตนเลสแบบนี้เลย ซึ่งตัวบันไดสีขาวแล้วก็กระจกแบบเนี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเข้ากับตัวบ้านมากๆ แล้วก็เพิ่มความ luxury ให้กับตัวบ้านมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้อง Master Bedroom กันก่อนดีกว่า ห้องนี้ก็จะใช้ระบบแบบ digital door lock นะคะ ห้องนี้ค่ะเป็นห้อง Master Bedroom ที่ใหญ่อลังการมาก ต้องเรียกได้ว่าเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย ห้องนี้เขาจะแบ่งออกเป็น 2 โซน เดี๋ยวพาไปดูโซนของบริเวณห้องนอนกันก่อน บริเวณห้องนอนตรงโถงทางเดินตรงนี้จริงๆแล้วก็สามารถวางพวกโซฟาหรือว่าโต๊ะที่ทำงานได้เนาะ ลูกค้าเองก็มีการตกแต่งเป็นการใช้หินอ่อนซ่อนไฟนะคะ ตรงนี้สวยมากๆเลย มาบริเวณนี้ค่ะจะเป็นโซนของที่นอนแล้ว จุดเด่นเลยเนี่ยก็คือลูกค้า request มาเลย ก็คือต้องการให้เป็น bay window นะคะ bay window ขนาดใหญ่ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบบาน fix นะ คือเป็น request ของลูกค้าเลยก็คืออยากชมวิว จริงๆเราก็สามารถแอบดูได้เลยว่าโอเค ใครมาหาเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือห้องนี้เขาจะมี การ built in ภายในตัวนะในห้องนี้ค่ะจะมีการ built in แบบ walk in closet ในตัวเนาะก็จะมีตั้งแต่ชั้นวางกระเป๋า ตู้วางกระเป๋านะ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้วางเครื่องประดับ ตรงนี้เองก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ มีการ ใช้ระบบ smart home ก็คือ เปิดไฟได้แบบนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ คือมีไฟรอบกระจก